สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ น่าจะวันที่ 23 ใช่ไหม ก็วันนี้แอดมาตามช่างโดะนะครับ อ๋องวดที่แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อน FC เนาะ เลขช่างโดะออกย้อนมา2งวดนะครับ นะครับ อันนี้รถพ่อช่างโดะนะครับ งวด 805 นะครับ ช่างโดะก็ฝันว่าได้ขับนะครับ แต่เรามาดูรถช่างโดะสิครับ นี่นะครับ งวด 16 พฤศจิกายนนะเพื่อน FC เนาะ ช่างโดะฝันว่ารถหายนะครับ โอ้โห ผ่านมา2งวดนะครับเพื่อน FC ดูสิ มาจนได้นะครับ ก็มีเพื่อน FC บางท่านนะครับที่ตามนะครับ ก็เลขรถหายนี่ส่วนใหญ่ ก็มานะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมางวดไหนเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปพบช่างโดะกันนะครับ ว่างวดนี้ฝันว่าอะไรนะครับ สวัสดีครับช่างโดะ
สวัสดีครับ
โอ้ยังไงเนาะทำไม รถคันนี้งวดที่แล้วไม่ฝันเห็นเลยเนาะ
ไม่ฝันเห็นเลย
แต่รู้สึกถ้างวดที่16 พฤศจิกาเนาะ
ใช่ครับ
ที่หาย2วันติด
ใช่ครับ
น่าเสียดายจริงๆแต่ว่าเลขช่างโดะงวดที่แล้ว3ตัว
มันไปเข้า
ธกส
ธกส
โอ้โหเข้า3 ตัวนะเพื่อนซีนะ
ใช่ ครับผม
โอ้ย ก็ไม่รู้ว่าใครไปดักธกสบ้างหรือเปล่านะครับ ยังไงครับช่างโดะวันนี้ฝันอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
งวดนี้ฝันว่ารถหายแต่ไม่ใช่รถของตัวเองนะ มันเป็นรถของน้อง คือว่า ได้ขับรถน้องมาจากกรุงเทพ แล้ว พอขับมาได้ มันมีคนในนั่งอยู่ในรถมี กันสี่คนคือมีผมเป็นคนขับ แล้วพี่เป็นคนนั่งข้าง แล้วก็ป้า แล้วก็คนข้างบ้านกลับมากันสี่คน แล้วพอ จะกลับมาถึงบ้านใช่ไหมเราก็ไปจอดรถไว้หน้าบ้าน แล้วก็เข้ามาคุยกันในบ้านนั่นแหละ แล้วพอคุยกันเสร็จ พอจะออกมาเอารถกลับไปซื้อของ แล้วทีนี้พอออกมา เอ้า ทำไมรถของน้องมันหายไปไหน เจ้าของ ก็ไม่ได้มาเราแค่ยืมน้องมาขับกลับบ้าน แล้วทำไมรถมันมีหายไปไหน มันออกจาก หน้าบ้าน ไอ้พอถามป้าที่มาด้วยกันเขาถามว่า ป้าเห็นรถที่ขับมาไหมเห็นรถน้องที่ผมขับมาไหมป้าก็บอกว่าไงรู้ไหมนู่นคนข้างบ้านขับเอาไปแล้ว ไอ้ผมก็นึกว่าเอ้าคนข้างบ้านก็ขับรถเป็นด้วยเหรอเขาก็ขับรถไม่เป็นนะ
อืม
ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาขับรถได้อะ
และคือเขาขับแล้วก็หายไปเลยใช่ไหม
ใช่
อืมคือในฝันหาไม่เจอแล้ว
หาไม่เจอเลยก็ขับไปเลยอะ
อืม โอ้โหก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะ และยังไงครับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถของน้องไอเป็นรถ ทะเบียนรถเก๋งวีออสทะเบียนรถ990
990
90
โอ้ สามตัวเลยเนาะ
ครับผม
อืมโอ้ก็ยังไปตรงกับเลขทะเบียนรถช่างโดะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม
อืม สีดูนะ อ๋อชนกับเลขรถช่างโดะเหมือนกันนะครับ อืม
มันพอหารถไม่เจอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ว่าเอ้า
อ๋อตกใจว่างั้น
ตกใจไง
อืม อืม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  ก็ถือว่าเลขสวยนะครับเพื่อน FC เนาะ
ครับผม
อืม อืม
ทะเบียนรถน้อง
โอ้ทั้งวันนี้ไม่มายังไงก็ต้องตามเนาะช่างโดะ
ครับ
ไม่งั้นจะเป็นเหมือน903เนาะ
ครับผม
โอ้ยแค่2งวดเองเนาะ
มันผ่านมางวดเดียวเอง
เออพฤศจิ1 ธันวาออก 16ธันวา
6 พฤศจิกายา ใช่
โอ้ใช่ดูดิ พูดตรงๆก็ออกงวดที่3
งวดที่ 3
อืม90ก็มีในรถช่างโดะด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อน FC ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างโดะนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับ หวยรถหายเนี่ยถ้าไม่ออกบางทีก็ต้องตามนะครับถ้าไม่ตามนี่ชอบออกนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันนะครับว่าฝันช่างโดะงวดนี้จะมารัฐบาลเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องรอหรือจะไปออมสินหรือธกสนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างโดะมากนะครับสวัสดีครับ